สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกับครูนกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่นะคะ ก็คือเรื่องเงินและบันทึกรายรับรายจ่าย มาดูนะคะ เงินนักเรียนรู้จักไหมคะว่าเงินภาษาอังกฤษว่ายังไง ภาษาอังกฤษว่า money M O N E Y money ตามคุณนกมาเลยค่ะ อ่าธนบัตรและเงินเหรียญนะคะ ธนบัตรชนิดราคาต่างๆ สังเกตจากสีของธนบัตรและตัวเลขระบุจำนวนเงินที่ด้านหน้าและด้านหลัง นักเรียนเห็นธนบัตรตรงนี้ไหมคะ อันนี้ฉบับละกี่บาทเอ่ย ธนบัตรชนิดละ หนึ่งพัน บาท มีค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังธนบัตรชนิดราคาต่างๆ สังเกตจากสีของธนบัตร อันนี้ธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่า ห้าร้อย บาทนะคะ ธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สีอะไรคะนักเรียนสังเกตสีออกสีแดงๆนะคะ ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท มีค่า หนึ่งร้อย บาทนะคะสีออกม่วงม่วงฟ้าฟ้าออกฟ้าฟ้า ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท มีค่า ห้าสิบ บาท ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาท มีค่า ยี่สิบ บาท ดูด้านหน้าและด้านหลัง สังเกตจากสีและตัวเลขนะคะ ธนบัตรและเงินเหรียญ นักเรียนดูตรงนี้นะคะธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท เรียกว่าธนบัตร ยี่สิบ บาท ธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท เรียกว่าธนบัตร ห้าสิบ บาท ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท เรียกว่าธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาท เรียกว่าธนบัตร ห้าร้อย บาท ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท เรียกว่าธนบัตร หนึ่งพัน บาท นักเรียนมาดูเงินเหรียญชนิดต่างๆนะคะ ดูขนาดและตัวเลขที่ระบุจำนวนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นักเรียนดูด้านหน้านะคะ อันนี้เงินเหรียญชนิดราคา สิบ บาท มีค่า สิบ บาท เงินเหรียญชนิดราคา ห้า บาท มีค่า ห้า บาท นักเรียนสังเกตนะคะ ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง อ่า มาดูนะคะ เงินเหรียญชนิดราคา สอง บาท มีค่า สอง บาท เงินเหรียญชนิดราคา หนึ่ง บาท มีค่า หนึ่ง บาท เงินเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ มีค่า ห้าสิบ สตางค์ ทุกวันนี้เรายังใช้เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะคะ เงินเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ มีค่า ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญจะเล็กกว่า ห้าสิบ สตางค์นะคะนักเรียน เงินเหรียญชนิดราคา สิบ บาท เรียกว่าเหรียญ สิบ บาท เงินเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ เรียกว่าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ อ่า นักเรียนมาจับคู่นะคะ อ่า จับคู่ ธนบัตรฉบับละเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ บาท ธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท เหรียญ เงินเหรียญชนิด สอง บาท เงินเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์ เงินเหรียญชนิด ห้า บาท นะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า นักเรียนมาดูต่อนะคะ ธนบัตรเงินและเงินเหรียญของประเทศไทยที่ใช้ในปัจจุบัน ธนบัตรได้แก่ ธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท และ ยี่สิบ บาท เงินเหรียญที่ใช้นะคะ ได้แก่ เหรียญ สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ และ ยี่สิบห้า สตางค์ อ่า นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ธนบัตรฉบับละ สามร้อย บาท เอ่อ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สาม ฉบับก็รวมเป็น สามร้อย บาท กับธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท หนึ่ง ฉบับ กับธนบัตรฉบับละ สี่สิบ บาท สอง ฉบับละ ยี่สิบ บาท สอง ฉบับนะคะ อ่า นักเรียนรวมนะคะ สามร้อยห้าสิบ บวก สี่สิบ เป็น สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ดังนั้นมีเงินทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อ่า นักเรียนมาดูต่อนะคะ การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ อ่า ธนบัตรฉบับละ ห้าร้อย บาท สอง ฉบับ กับธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาท สอง ฉบับ ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท สาม ฉบับ อ่า นักเรียนรวมนะคะ อ่า ขั้นแรกนะคะ นักเรียนมาดู หนึ่งพัน สองร้อย สองร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า นักเรียนมาดูต่อนะคะ กิจกรรมตรงนี้ การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กับ หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นมีเงินทั้งหมด สองพันหกร้อย บาทค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญเท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์หรือหนึ่งบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์อ่านักเรียนบวกนะคะยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้า สี่เหรียญก็เท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์หรือหนึ่งบาทนั่นเองอ่านักเรียนมาดูเหรียญสิบบาทสองเหรียญก็รวมเป็นยี่สิบถูกต้องไหมคะกับสามบาทสามเหรียญอ่าเหรียญละหนึ่งบาทสามเหรียญนะคะรวมเป็นสามบาทกับอ่านักเรียนมาดูนะคะนักเรียนมองชัดไหมอ่านักเรียนมาดูยี่สิบห้าสตางค์อันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์บวกด้วยนะคะอ่ายี่สิบห้าสตางค์นักเรียนดูยี่สิบห้าสตางค์กี่เหรียญเอ่ยเหรียญยี่สิบ ยี่สิบสามบาทรวมเป็นยี่สิบสามบาทกับหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือเป็นยี่สิบสี่บาทกับยี่สิบห้าสตางค์นะคะดังนั้นมีเงินยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์เพราะว่าหนึ่งร้อยสตางค์เป็นหนึ่งบาทนั่นเองนะคะอ่านักเรียนมาดูธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทกับห้าสิบบาทสองฉบับก็รวมเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะกับสิบบาทนะคะเหรียญห้าบาทสองเหรียญกับสองบาทนักเรียนรวมค่ะ หนึ่งพัน บาทกับหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิบ บาทกับสองบาทเป็นสิบสองบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทบวกสิบสองกับสิบสองบาทเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทดังนั้นมีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทค่ะนักเรียนมาดูกิจกรรมอีกนะคะการบอกจำนวนเงินธนบัตรฉบับละห้าร้อยนะคะธนบัตรฉบับละห้าสิบเป็นห้าร้อยห้าสิบธนบัตรฉบับละยี่สิบเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบเหรียญห้าบาทเป็นห้าร้อยเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบห้าบาทถูกต้องไหมคะอ่าเรามาต่อนะคะ <coughs> การบอกจำนวนเงินเป็นสตางค์นักเรียนลองบอกคุณครูหน่อยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้ยี่สิบห้าสตางค์เป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะอ่ะอ๋อขอโทษค่ะอันนี้เป็นห้าสิบสตางค์นะคะคุณครูตาไม่ดีนะคะนึกว่ายี่สิบห้าสตางค์นักเรียนลองบอกจำนวนของคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทถูกต้องนะคะอ่านักเรียนมาดูนะคะการบอกจำนวนเงินอาจบอกเป็นบาทเป็นสตางค์หรือเป็นบาทและสตางค์นะคะเงินจำนวนหนึ่งสามารถแสดงด้วยด้วยธนบัตรหรือเงินเหรียญได้หลายแบบนะคะการเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดนะคะตรงนี้นักเรียนต้องรวมกันก่อนนะคะ ห้าสิบ นะคะ ฉบับละห้าสิบบาท ฉบับละยี่สิบบาทเป็น เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เหรียญสิบบาท เป็น แปดสิบ เหรียญห้าบาทเป็น แปดสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าอ่านเต็มๆนะคะ ก็จะเป็น แปดสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ เดี๋ยวเรามาเขียนแบบใช้จุดนะคะ การเขียนแสดงจำนวนเงินโดยใช้เขียนจุดคั่นนะคะ ระหว่างจำนวนเงินเป็นบาทและจำนวนเงินเป็นสตางค์นะคะ เขียนหน่วยบาทต่อท้ายนะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้ แปดสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ เขียนเป็นจำนวนโดยใช้จุดเป็น แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท แต่เวลานักเรียนอ่านเต็มๆนะคะ อ่านว่า แปดสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูต่อนะคะ สามร้อยยี่สิบเก้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เขียนแบบใช้จุดได้อย่างไร นักเรียนก็เขียน สามร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท แต่เวลาอ่านเต็มๆ สามร้อยยี่สิบเก้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ นักเรียนลองมาทำแบบฝึกหัดดูตรงนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนฝึกทำดูนะคะ นักเรียนเขียนเป็นแล้วเนาะ อ่าถ้านักเรียนเขียนเป็นนะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำตรงนี้นักเรียนสามารถมาทบทวนคลิปที่ครูนกสอนได้นะคะ โอเคไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามคุณครูในไลน์ส่วนตัวได้นะคะ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคุณนกจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบ นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ บ๊ายบาย